สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากจัดเวทีพัฒนาระบบและแผนพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมในพื้นที่จังหวัดตาก เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยและประจำประเทศเมียนมาเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดตากเพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก คณะผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครแม่สอดศึกษาดูงานด้านพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยนเรศวรและโรงเรียนวัดเขาน้อยจังหวัดพิษณุโลก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะเชิญรับชมข่าวค่ะ คณะผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดศึกษาดูงานด้านพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยนเรศวรและโรงเรียนวัดเขาน้อยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายพิลมทองคุ้มผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดนำคณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดและคณะครูเดินทางไปศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาการบริหารจัดการการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่นโดยมีกำหนดการดูงานด้านพลังงานทดแทนที่มหาวิทยาลัยนเรศวรและโรงเรียนวัดเขาน้อยสังกัดสำนักงานเขตการศึกษาพิษณุโลกซึ่งเป็นต้นแบบโรงเรียนที่จัดการศึกษาด้านพลังงานทดแทนเพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาดูงานในครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้กับองค์ความรู้และการปรับแผนหลักสูตรให้กับนักเรียนในสังกัดและเพื่อพิจารณาคุณสมบัติเบื้องต้นที่จะเข้าร่วมโครงการดังกล่าวและเตรียมความพร้อมตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มความรู้ของรัฐบาลให้แก่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลต่อไป
โยธาธิการและผังเมืองจัดโฟกัสกลุ่มระดมความคิดเห็นคนในพื้นที่ก่อนวางผังและจัดทำผังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ
กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยจัดประชุมกลุ่มย่อยโฟกัสกรุ๊ปผังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากอำเภอพบพระอำเภอแม่ระมาดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียในพื้นที่ก่อนจะดำเนินการวางและการจัดทำผังเมืองรวมเขตเศรษฐกิจพิเศษตากนายมณฑลสุดประเสริฐอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวว่าตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษใน 10 จังหวัดนำร่องโดยจังหวัดตากมีวิสัยทัศน์ในการวางผังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากให้เป็นประตูเชื่อมโยงสู่ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตลอดจนเป็นเมืองนิเวศที่รักษาสภาพแวดล้อมลดการใช้พลังงานทั้งนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองในฐานะผู้ช่วยเลขานุการคณะอนุกรรมการด้านการจัดหาที่ดินและบริหารจัดการซึ่งมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานได้รับมอบหมายให้ดำเนินการออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษจัดเตรียมพื้นที่ภาครัฐเพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษการยกร่างกฎหมายด้านที่ดินและอาคารในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษโดยได้จัดทำการประชุมรับฟังความคิดเห็นด้านการใช้ประโยชน์ที่ดินและอาคารในเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและดำเนินการวางและจัดทำผังเมืองรวมเขตเศรษฐกิจพิเศษล่าสุดกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินการวางและจัดทำผังร่างผังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากพร้อมข้อกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงเห็นควรในการจัดประชุมกลุ่มย่อยโฟกัสกรุ๊ปผังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากเป็นรายอำเภอประกอบด้วยอำเภอพบพระอำเภอแม่ระมาดและอำเภอแม่สอดเพื่อให้เกิดแนวทางชี้นำการพัฒนาพื้นที่ที่เหมาะสมและเป็นการสร้างความเข้าใจต่อแนวทางในการวางผังลดความขัดแย้งและเพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นจากผู้แทนประชาชนรายตำบลก่อนที่จะดำเนินการวางผังเมืองรวมเขตเศรษฐกิจพิเศษตากให้มีการเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุดเป็นไปตามแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาลให้มีความสมบูรณ์ต่อไป สำหรับผู้เข้าร่วมประชุมคือคณะทำงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบลทั้ง 14 ตำบล 3 อำเภอโดยเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติ สินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ในฐานะประธานคณะทำงานระดับตำบล ได้มอบหมายให้นายบรรเจิดลาวัลย์รัตนากุล นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี ผู้อำนวยการกองช่าง ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย โดยได้แสดงความคิดเห็นในส่วนของการสนับสนุน ให้โยธาธิการและผังเมืองเร่งแก้ไขผังเมืองรวมแม่สอด จากพื้นที่สีเขียว ให้เป็นพื้นที่ที่สามารถใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก ตามนโยบายของรัฐบาล และเพื่อแก้ไขปัญหาราคาที่ดินแพงในพื้นที่อำเภอแม่สอด
เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย และประจำประเทศเมียนมาเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดตากเพื่อศึกษาข้อมูลเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้น 4 อาคารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก นายสมชัย หัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก มอบหมายให้นายสุธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ต้อนรับมิสเตอร์พอล โรบินลิอาร์ต เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย และมิสเตอร์นิโคลัส คอปเพล เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศเมียนมา พร้อมคณะ ซึ่งภารกิจครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในการลงพื้นที่ โดยมีภารกิจหลักเพื่อเยี่ยมชมศูนย์อพยพ ซึ่งออสเตรเลียให้การสนับสนุน และเพื่อพบปะกับกลุ่มอาสาสมัครออสเตรเลียที่ประจำอยู่ในอำเภอแม่สอด โดยอันดับแรกได้เดินทางมาถึงอำเภอแม่สอดและได้เข้าพบข้าราชการผู้ใหญ่ในพื้นที่ และผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดตาก ซึ่งได้มีโอกาสเข้าพบเพื่อศึกษาข้อมูลของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยมีนายสุธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้การต้อนรับ และเป็นผู้ให้ข้อมูลดังกล่าว
สาธารณสุขจังหวัดตากจัดเวทีพัฒนาระบบและแผนพัฒนานโยบาย สาธารณสุขเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
ที่ห้องประชุมโพธิวิชาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสุพจน์กาวินำ รักษาการแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดเวทีพัฒนาระบบ และแผนพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ และมีส่วนร่วม โดยมีเครือข่ายพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมจากทุกอำเภอของจังหวัดตาก ที่มาจากภาคประชาชน ภาคสังคม ภาครัฐ และท้องถิ่น จำนวน 135 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงเครือข่าย การพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมในระดับอำเภอและจังหวัด เพื่อการพัฒนากลไกขับเคลื่อนนโยบายสาธารณสุขภาพแบบมีส่วนร่วมระดับจังหวัด เพื่อพัฒนาประเด็นนโยบายสาธารณะระดับจังหวัด และเพื่อพัฒนาแผนงานโครงการสมัชชาสุขภาพ จังหวัดตากในปี 2559 สืบเนื่องจากที่มีโครงการพัฒนาเส้นทางสายแม่สอดเมียวดีกอกะเล็กมะละแมง เชื่อมต่อ EWAC แผนที่โครงการเชื่อมต่อถนนสายเวียดนามสู่เมียนมาโดยมีแม่สอดเป็นทางผ่าน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเปรียบเสมือนพายุลูกใหญ่ที่กำลังพัดมาสู่พื้นที่จังหวัดตากที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม จึงเป็นความท้าทายของคนในพื้นที่จังหวัดตากในการรับมือและการอยู่ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างเท่าทันและเหมาะสมและมีสุขภาวะที่ยั่งยืนอย่างไรดังนั้นเพื่อให้มีการพัฒนานโยบายสาธารณะด้านสุขภาพอย่างเป็นระบบและการขยายจากระดับตำบลอำเภอขึ้นมาสู่นโยบายสาธารณะระดับจังหวัดทางกลุ่มประชาคมแม่สอดจึงได้จัดทำโครงการทบทวนสถานการณ์ปัญหาสุขภาพและเชื่อมโยงเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดตากเพื่อให้มีการพัฒนากลไกการทำงานการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเครือข่ายสมัชชาสุขภาพรวมถึงการหารือถึงประเด็นที่จะขับเคลื่อนร่วมกันต่อไป
เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่อำเภอพบพระค่ะวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แก้ไขปัญหาการรับซื้อราคาผลผลิตหน้าโรงงานให้สูงขึ้นหลังจากพบปัญหาแรงงานการเก็บเกี่ยวค่ะ
นางเพ็ญพันธ์เกิดสิริอายุ 50 ปีราษฎรตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากประกอบอาชีพเกษตรกรปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวน 30 ไร่โดยมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนรวมต้นทุนกว่า 100,000 บาทปีนี้มีผลผลิตที่กำลังเก็บเกี่ยวประมาณ 30 ตันและขายในราคาที่ต้องส่งถึงโกดังในพื้นที่อำเภอพบพระในราคากิโลกรัมละ 5.60 บาท ตกตันละ 5,600 บาทขายข้าวโพด 30 ตันก็จะได้เงินจำนวนกว่า 168,000 บาทเหลือกำไรจากการปลูกเพียง 68,000 บาทเท่านั้นและในปีนี้ต้องมีการนำเครื่องจักรเข้ามาเก็บเกี่ยวผลผลิตแทนแรงงานคนเพราะแรงงานคนหายากขึ้นและแพงขึ้นแต่ผลผลิตต้องเก็บเกี่ยวจึงจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวและหากราคาผลผลิตที่ราคารับซื้อได้ดีกว่านี้ก็จะทำให้มีกำไรมากยิ่งขึ้นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจึงอยากวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหารับซื้อข้าวโพดให้มากขึ้นกว่านี้เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดต่อไป
ทุนไปประมาณแสนกว่าบาท ได้เก็บเกี่ยวได้แสนกว่าบาท มันไม่พอประมาณคิดว่าขาดทุนลงทุนไปเนี่ยเนาะ ข้าวโพดราคาไม่ค่อยดี เก็บเกี่ยวขายกิโลกรัมละ5 บาท 60 สตางค์ 5 บาท 60
รับชมภารกิจเพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถรับชมการรายงานข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกาค่ะ และสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ ดิฉันการศิรีวิมุกตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ